สวัสดีครับก็ pues <MA> วันนี้ก็อยากมาสัมภาษณ์น้องนัดเล็กๆน้อยๆก็ไม่น้อยอ่ะก็เยอะเลยคาถามที่ลิดมาได้ครับก็ขอถามเรื่องทั่วไปก่อนนะครับอยากจะให้แนะนําตัวกับแฟนคลับที่จะมาพบปะใหม่ๆครับก็สวัสดีครับนาสุพนัทเล่าหาพาณิ์นะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่คะตอนนี้อายุตอนนี้27แล้วครับน้ดเรียนจบจากที่ไหนอะครับ อถ้าเป็นมัธยมก็จบจากวชิลาวุธวิทยาลัยครับ <Combat. S 2> แล้วก็มหาลาัยจบจากมลงังทิตครับอ๋อคณะคณะนิเทศสาขาสื่อสารการตลาดครับได้ข่าวว่าเป็นคนขี้อายแล้วทำไมอยู่ถึงได้มาอยู่ในวงการได้ครับอ๋อก็จริงๆมันแบบเหมือนมันน่าจะบังเอ,อิญนะครับเพราะว่าแบบครั้งแรกที่แบบสำหรับงานในวงการครั้งแรกคือนะได้เจอพี่ก่พี่ก่ยเวลาย,าย,ยุทธแล้วทีเนี้ยแบบเหมือนเขาน่าจะแบบ เห็นอะไรใช่ใช่แบบคือที่ผ่านมามันก็แบบมีหลายๆคนแบบชวนเราไปแคสแบบเยอะมากแต่ว่าเมอนัดก็แบบปฏิเสธตลอดเพราะว่าช่วงนั้นแบบติดเกมแต่มาแต่มาเจอนี้ด้วยความที่แบบเหมือนเพื่อนของพี่ไก่ครับแบบเป็นรุ่นพี่เขารู้จักกับเพื่อนนัด เขาก็เลยแบบเออแบบมาชวนชวนว่าแบบลองไปดูอะไรเงี้ยครับก็เริ่มแรกเลยได้แบบเรียนการแสดงก่อนก็ไปลองลองจากเรียน acting ก่อนแล้วแบบเออเรารู้สึกว่าแบบชอบแล้วก็แบบเหมือนมาได้ฝึกแบบบุคลิกฝึกการพูดอะไรเงี้ยไปด้วยเราก็รู้สึกว่าแบบได้อะไรหลายๆอย่างจากตรงนี้ก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันก็แบบจริงๆมันก็สนุกดีแล้วมันทําให้เราแบบหายขี้อายแบบลดลดลงมาด้วยก็เลยแบบเริ่มเริ่มเริ่มแบบลองทํามาเรื่อยๆค่อยๆพัฒนาตัวเองมาเรื่อยใช่ สายเกมเมอร์แค่นี้ก็ต้องนอนดึกมากเลยใช่ไหมครับนอนดึกมากครัถ้าแบบสมัยก่อนแบบอย่างสมัยเรียนนะส่วนมากจะแบบเออเล่นชอบไปเล่นร้านเกมเพราะว่าได้เล่นกับเพื่อนเยอะๆใช่ไหมครับก็จะกลับประมาณแบบหกโมงเช้าใช่ตีห้าหกโมงคุณแม่ไม่ไม่ไม่ดูเห็นมากพี่นัทได้รับตําแหน่งได้รางวัลใช่ไหมใช่เคยตอนนั้นเล่นเกมอะไรมาหรอกครับ ของประเทศไทยใช่ครับเก่งมากนะที่ได้ตำแหน่งนี้มาใช่จริงๆแบบแข่งแข่งมาสองสองปีสองสปีแล้วครับแต่ว่าได้แชมป์น่าจะประมาณ2017ันเสนี่จำไม่ได้อันนั้นเราเล่นกับเพื่อนหร,อหรือว่าอะไรครับเล่นเล่นกับเพื่อนครับเป็นทีมครับเป็นทีมช่วงนี้ไม่ได้เล่นเลยครับช่วงนี้จะบอกว่าไม่ไม่มีเวลาเลยครับจริงๆแบบเพื่อนก็มีตามไปแบบเล่นใช่ไปไปช่วยเหมือนกันเพราะว่าก็ เผื่อว่ามีแข่งมีอะไรแต่ว่าเราก็ยังไม่มีเวลาเพราะว่าก็ตอนนี้ก็ตั้งใจว่ามาทําตรงนี้โฟกัสกับตรงนี้ก่อนพี่ชอบเล่นเกมแบบแนวไหนมากที่สุด่ะคะแนวที่ชอบเล่นน่าจะเป็นเกมออนไลน์ที่แบบว่าเจอคนเยอะๆที่แบบก็จะเป็นแนวแบบว่าเออจริงๆโมบาก็เล่นครับโมบาก็เล่นใช่ที่แบบมันมีแบบได้สู้กันได้เรารู้สึกว่าแบบเหมือนมันได้คอนเนคกับคนอะไรอย่างเงี้ยครับกับที่แฟนคลับไปแบบจัดให้อะไรจริงๆก็ เออมันก็เหนื่อยความคาดหมายเหมือนกันนะครับแบบว่าตอนแรกก็ก็ไม่ได้คิดว่าจะแบบมีเกิดขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าแบบเหมือนเราก็เพิ่งเริ่มทําตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าพอแบบได้คุยคุยกับแบบพี่ๆแบบน้องๆแฟนคลับหลายคนที่แบบเออเหมือนเขาทําให้พอเหมือนเราเริ่มทําไปแล้วแบบจากตอนแรกที่แบบสเกลมันก็แบบเล็กนิดเดียวตอนนี้มันก็แบบค่อยๆขยายขึ้นท่าแบบเฮ้ยพอเรารู้ว่าแบบทําวันนี้แล้วก็อยากจะได้นี้อยากจะได้อนี้คือไหน เราจะได้แบบเจอแฟนคลับแบบเยอะๆทั้งที่เราก็อยากให้มันแบบออกมาดีที่สุดเท่าที่มันจะแบบทําได้อยากให้แ,บบแฟนๆประทับ,ทบใจรู้<ช>ไหมว่าบัตรหมดเร็วมากรู้ครับรู้รู้ว่าแบบบัตรแบบหมดเร็วมากตอนแรกยังแบบตกใจว,ว่าเอ๊ะจะมีคนมาไหมนะแต่ว่าแบบเออพอแบบได้ยินว่าแบบหนึ่งนาทีอย่างเงี้ยก็หมดเลยแล้วก็แบบตอนแรกตกใจมากว่าแบบเฮ้ย จริงป่าหรือว่าแบบเป็นชื่อผีป่ะเนี่ยแบบมีจริงหรือเปล่าตัวตัวผีแบบคนมาคนมาจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบตอนแรกตกใจเขาบอกเอ้ยแบบมีจริงแล้วแบบตอนนี้ก็แบบคนมุงเงินอะไรกันเรียบร้อยแล้วก็แบบตกใจมาเนียได้ไปเสิร์ชดูว่าโอ้โหมีคนที่อยากมาเยอะมากมากกว่า200อีกที่เขาแบบเฮ้ยอยากให้เปิดบัตรเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่แบบเนื้อที่เราเนื้อที่มันจํากัดตอนนี้ก็แบบด้วยสถานการณ์แบบโควิดอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับใช่ครับ มีส่วนร่วมอะไรกับโช์นี้จริงๆแล้วแบบจุดเริ่มต้นนี้ก็คือมาจากแบบพี่ๆแบบแฟนคลับพี่ๆน้องๆแฟนคลับแต่ว่าคือนัาก็จะมีส่วนก็คือแบบจำแจมนิดนึงว่าแบบนัดขอเพิ่มอันนี้นะอันนี้แบบเพิ่มอันนี้หน่อยแบบเป็นแบบว่าจมแจมเล็กๆก็อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้แบบว่าก็คืออันนี้แล้วแบบเขาก็ทางนั้นเขาก็แบบจัดการให้เราแบบเต็มที่มากคือมันแทบจะแบบไม่ต้องแบบ อะไรเพิ่มแล้วเท่าไหร่มันก็มีแค่แบบนิดๆน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราแค่มีเพิ่มเติมเติมแต่งไปนิดหน่อๆครับใชนโชว์นี้เราจะมีอะไรบ้างสปอยเบไปดูวันงานเลยสปอยก็จริงๆนะก็ยังรู้ไม่หมดเลยนะฮะแบบแล้วก็แล้วก็จะต้องไปรอนลุนพร้อมๆกันหลอนกันใหญแล้วอย่างเงี้ยทำงานหนักอย่างเงี้ยมีเวลาดูแลตัวเองยังไงก็ไม่จริงๆก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ คือแบบจริง,รงๆก็แบบว่าก็แอบ,บเครียดเหมือนกันเพราะจริงๆเราก็ค่อนข้างเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองเหมือนกันแต่ว่าพ่อบามาทำงานหนักแล้วแบบ เวลามันก็น้อยครับคือจากปกติที่แบบเราก็จะพยายามเล่นให้ได้แบบอาทิตย์ละสามสี่วันก็จะมีแบบเทรนเนอร์มาตอนนี้เหลือประมาณแบบเดือนละสามสี่วันโอ้โหเหมือนเราเรนมีเราได้ไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดมาใช่ไหมก็ไม่ก็ไม่เชิงพักผ่อนนะครับจริงๆก็แบบไปเหมือนไปถ่ายคลิปแบบว่าทํางานด้วยนิดนึงครับจริงๆก็เป็นทางแบบพี่ๆโรเจอร์ฟิล์มเนี่ยแหละครับที่แบบคือแพลนกันไว้มาประมาณสองเดือนได้แล้วแล้วเราก็เลยมีแผนว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปด้วยแต่ว่าก็ยัง จริงงานก็ยังถ่ายไม่หมดเพราะเวลาเวลาด้วยใช่ครับงานอดิเรกของพี่นั้นเนี่ยเวลาว่างเนี่ยถ้าแบบว่าไม่ได้ถ่ายละครหรือว่าไม่ได้ทำงานในวันนั้นอ่ะมีเวลาทำอะไรบ้างครับก็นอนถ้าเกิดถ้าเกิดเราถ้าแบบถ้าแบบจริงจก็แบบนอนแล้วแล้วเราก็จะมีแบบว่าเอ่อพอกำลังไปฟิตเนสถ้าเกิดแบบว่างปุ๊บเราก็จะแบบไล่หาแบบเทรนเนอร์เลยว่าแบบเราจะไปฟิตเนสแล้วก็มีเรียนร้องเพลงถ้าเกิดแบบว่างจากงานแล้วก็ถ้าแบบ ครบตามอันนี้เหมือนเราก็จะมีแบบว่าแล้วก็จะมีแบบไปกดส,ส่งกดสิวบ้างอ<ช><ฮ>ะไรอย่างเงี้ยครับก<ช>็แบบก็เดินห้างอะไรก็เหมือนชีวิตแบบปกติเข้าไปไ<ด>ใช่ <ไป S 1> <ๆ S 2> ครับไปเรียนคำขนมเพราะขนมหวานมาใช่ไหมอ,อ๋อจริงๆตอนช่วงก่อนหน้าเนี่ยครับมีแผนกันกับเอ่อพี่ที่รู้จักกันว่าเราจะเปิดร้านขนมก็คือใช้ร้านของที่ถ่ายร้านออกซิเจนนี่แหละครับที่อยู่ตรงพระรามสามก็คือจะเปิดขึ้นมาเป็นร้านจริงๆแล้วเพราะว่าแบบ คือนัดอ่ะชอบด้วยอยู่แล้วแต่ว่าทีเนี้ยเวลามันไม่มีก็เลยแบบเออเราพับโปรเสิ่งนี้ไปก่อนละกันแต่อนาคตมีแน่นอนอนาคตก็ถ้าก็อยากก็อยากจะมีครับแต่ก็ไม่กล้ารับปากซีรีส์อ่ะรับบทเป็นโซโล่ใช่ไหมครับแ็่อยากรู้ว่านิสัยในของพี่นัดตัวจริงกับในซีรีย์โซโล่มันแตกต่างยังไงก็ถ้าส่วนของความต่างครับ น่าจะพูดมากกว่าเขานิดนึงแบบถ้าถ้าถ้าโซโล่แล้วแบบเขาอาจจะมีความแบบว่าเก็บตัวใช่เขาอาจจะเก็บตัวแล้วเขาจะเป็นเด็กจะมีความแบบว่าที่ต่างจริงๆเนี้ยก็คือแบบการอ้อนเลยเป็นคนออนไม่เป็นแบบยากมากอันนี้คือแบบทำกันบ้านหนักมากครับเป็นเป็นแบบเรื่องพอแบบมีฉากที่ต้องออนแล้วเราก็แบบคุยตอนนั้นแบบมีเรียนแอคติ้งแล้วก็คุยกับครูเชลว่ครูแบบจะออดให้มันดีให้มันแบบออกมาแบบเป็นแบบคือมันต้องเป็นเด็กที่แบบขี่อ้อนแล้วเราไม่ใช่คนออนคนก็แบบทำกันบ้านหนักเหมือนกัน ซีนดราม่าใช่ไหมครับจริงๆดราม่าเนี่ยแบบคือชอบอยู่แล้วด้วยชอบนะ,นะชอบแล้วตอนอ่านตอนแรกแล้วก็แบบบอกออกับทางพี่เจนผู้กำกับบอกว่าพี่เจนนะอยากเล่นซีนนี้แบบที่แบบโดนขังในห้องใช่ไหมครับนะัดบอกนันะก็แบบอุ้ยนัดอยากเล่นซีนซีนนี้มากเลยตอนแรกคุยว่าแบบพี่แบบ มันจะได้พังของจริงๆไหม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้พังมันจะแบบฟิลมันก็จะแบบมามันจะขึ้นไม่แต่ว่าแต่ว่าหลังจากที่แบบเหมือนก่อนหน้านั้นถ่ายซีนที่แบบปัดคาวไปก็ทากล้องกล้องไลกาเขาเกือบแบบคือจัดคือแบบปัดแล้วแบบเหมือนมันน่าจะแบบแรงเกินไปครับแล้วแบบเหมือนจามันเกือบโดนแต่ว่าโชคดีที่แบบเขาแบบขวาแบบทันชายก็เลยแบบ พี่เจนก็บอกอ่านั่งนั่งรอไปเฉยๆอล้วกันในซีรีส์นี้แบบรู้สึกว่ามอกไม่ถูกเลยความรู้สึกแบบสงสารโจโลกับพี่คีมากแบบเหมือนจะมีฉากที่แบบจะต้องหนีไปด้วยกันใช่ไหมใช่ครับใช่แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นเราจริงๆถ้าเกิดเป็นเราเป็นเราจริงๆที่แบบจะต้องพานี่เราจะพานีไปที่ไหน อันนี้ยากแหะยากมากเราคงถ้าเป็นนั้นจริงๆนะคงไม่พาหนีคงแบบคงไปคุยกับพ่อให้แบบให้จบเลยคือถ้าแตกหักก็คือแตกหักก็คือหักไปเลยหกลยัหก,ไยหกไปเลยก็อะไรกันให้เรียบร้อยแล้วก็จบในในวันนั้น,น,นเลยแล้ก็ไม่ไม่หนีอันนี้หยิบมาห้าเลยปะ่ะครับหยิบหยิบมาเทียน <laughs> <laughs> ค,คบอก <ผม S 2> ว่าอยากถามพี่นัทว่าถ้าในหนึ่งวันพี่นัทต้องเจอผีเสื้อทั้งวันพี่นัทจะทํายังไงคะยูไม่ได้อะไม่พี่นัที่ชอบผีเสือ้อหรอกลัวมากทำไมต้องมยกลัวผีเสือ้อกลัวมากกลัวตั้งแต่เด็กแล้วแบบไม่ได้เลยอ่ะแบบไม่ได้อ่ะมแมลงอย่างอื่นยังยังได้นะครับไม่ไม่ชอบตรงปีกมันผีเสื้อะกับแมลงต่า อะไรก,กันผีเสือ้อ<ะ>จริงๆมาแรงสามหน่อยก็ไม่ไม่ชอบเอกเพราะเคยเจอมันบินแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราสู้มันได้ยังไงเหนื่อยสู้ไม่ได้มันแบบรู้สึกแบบมันมันน่าก,กลัวแล้วแบบการบินของมันแล้วปีกมันน่ากลัวมากเฮ้ยอย่าคำถามอรนนี้ย <laughs> ยังไม่มีครับยังไม่มียังไม่มีครับ จริงๆก็มีบ้างนะครับการการแต่งกายที่แบบว่าติดมาก็คือน่าจะเป็นเรื่องของโทนสีสีดําอะไรเงี้ยคือจริงๆนับเป็นคนชอบสีสีขาวกับสีดําแต่ว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี้ยจะชอบขาวมากเป็นหลักก็จะใส่สีขาวเยอย,ยวใส่ส่วนมากจะเป็นสีขาวหมดเลยครับแต่ว่าหลังๆนี้ก็จะเริ่มแบบว่าคือพอเราได้ลองใส่สีดําแล้วเราชอบก็ตอนนี้ก็ติดสีดนํนับว่าเหตุการณ์ไหนในชีวิตที่ทำให้ดีใจมากที่สุดครับนี่แฟนบอยนี่แฟนบอย ถ้าตอนเนี้ยถ้าตอนเนี้ยที่พิเศษออกมาคือแบบแฟนมีตเนี่ยแหละครับที่แบบจะเกิดขึ้นเพราะว่าเราแบบเป็นสิ่งที่มันแบบว่ามันเหนือความคาดหมายจริงๆคือเราเราไม่คิดเราไม่คิดจริงๆเลยอันเนี้ยคือแบบยอมรับเลยว่าไม่ไม่คิดว่าว่าว่าจะมีเลยจริงๆแบบแล้วก็ไม่คิดว่าแบบแฟนคลับจะแบบว่ามาจัดให้เราขนาดเนี้ยเนี่ยคือแบบมันแบบเกินคาดจริงๆถาม้่นเติมอันเนี้ยของพี่นัทนะครับผมก็ของพี่นัทอ่ะมีเชื่อใจครับวิญญาณ เอ่อเดี๋ยวจะประกาศวันแฟนมิตนี่แหละครับเฮ้ยพรกะว่ามีคนแอบถามมาเหมือนกันว่าคนถามเยอะมากว่าว่าจะมีชื่อดำารือเป่าใช่ครับพี่บอกว่าอยากถามพี่นัทว่าอะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตแล้วจัดการกับมันยังไงไม่รู้ว่าอะไรคือยากที่สุดในชีวิตแต่ว่ามันมีเรื่องที่แบบยากๆเยอะเหมือนกันการเรียนการแสดงการร้องเพลงหรือว่าการใช้ชีวิตยากๆหมดเลยครับแต่ว่า ยากนะครับยากจริงๆแบบจริงๆแบบที่เห็นแบบว่าก่อนมันจะออกมาแบบได้ขนาดนั้นมันก็แบบมันตอนอัดมันมันไม่ได้หลายเทครับแต่ว่าคือก่อนนั้นมันก็แบบมันต้องผ่านการแบบเรียนมาเยอะแล้วก็คือการวอร์มเสียงมันก็ต้องอาศัยแบบว่าคืออย่างด้วยเพลงเนี้ยที่แบบพี่แอมเขาแต่งไว้สูงคี์มันค่อนข้างแบบสูงมากครับเราก็ต้องแบบการพักผ่อนการเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบพร้อมมันมันไม่ได้ยากแบบว่าอุ้ยแบบยากอย่างนั้นแต่ว่ายากคือเราต้องแบบ เตรียมตัวตัวเองให้มันแบบคือต้องพร้อมไม่งั้นมันก็จะแบบยากมันก็จะร้องไม่ถึงที่นั้นใช่ครับใช่แต่ว่าเรายองมดีแล้วงมีนะเราดีขอบคุณครับดีดีคำถามสุดท้ายแล้วครับคำถามว่าอยากรู้ว่าพี่นัทชอบร้องเพลงหรือเป็นนักแสดงหรือเล่น อีสปอร์ตชอบอาชีพไหนคะน่าจะชอบหมดเลยจริงๆชอบจริงๆชอบหมดเลยแต่ถ้าถามว่าแบบณนนตอนนี้วันนี้ที่แบบชอบมากที่สุดน่าจะเป็นน่าจะเป็นเรื่องร้องเพลง mm hmm. เพราะว่าเพราะว่ารู้รู้สึกว่าแบบพอเวลาเวลาที่เราร้องเพลงครับเวลาที่เราเข้าไปห้องอัดเวลาที่ไปอัดเพลงอ่ะมันแบบคือมันค่อนข้างสบายแล้วมันค่อนข้างเป็นตัวเองได้ได้แบบสูงสูงมากมาก,มากแล้วก็เราก็ไม่ต้องแบบว่า คืออย่างเวลาที่แบบเรามาออกกล้องเราก็จะมีความตังวนมีความเกรงใช่เราจะมีความเกรงมีความกังวลนิดนึงแต่ว่าพออยู่ในห้องอัดเราสามารถแบบว่ามันจะถ้ามันมันจะมีจุดหนึ่งที่เราแบบปล่อยแล้วก็แบบใช่แต่เราก็ก็ย,ยังเอ็นจอยกับแบบนักแสดงแล้วก็แบบอ e ีสปอร์ตอะไรอย่างนี้อยู่นะครับก็ก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าถ้าถามว่าวันนี้ที่แบบอินมากจริงๆน่าจะเป็นเพลงแสดงว่าเร็วๆนี้น่าจะมีเพลงเนาะใช่คเร็วๆนี้จริงเหรอใช่ครับมี ตอนนี้มีโปรเจกต์ที่ทำอยู่กับพี่เป้พี่เป้วงไม้ครับพี่เป้ MBL ครับน้องนัดฝากผลงานจากหน่อยนี่ก็ฝากติดตามซีรีส์ของนัดด้วยนะครับ Oxygen the Series นะครับแล้วก็ยังมีเพลง ประกอบ My Oxygen นะครับตอนนี้มีทั้งเวอร์ชั่นภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็มีเวอร์ชันอะคูสติกทั้ง2เวอร์ชันแล้วนะครับยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วก็มีโปรเจกต์เร็วๆนี้นะครับที่ทําเพลงอยู่กับพี่เป้วงหม้นะครับหรือพี่เป้ MVL นะครับก็ฝากติดตามแล้วก็ผลงาน,นอื่นๆก็ติดตามได้ใน IG นะครับสุพนั S U P A N U T นะครับฝากด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องนัทมากนะครับที่มามาใช่ขอบคุณช่องช่องของเราเล็กๆึ่งยินดีมากครับยินดีมากครับถือน้องนัทด้วยนะครับแล้วก็ฝากถึงช่องด้วยนะครับบ๊ายบาย